ตัวตัวเขาตันเน็ตนหรอไหนตันเน็ตครับภาพบลัมบ์ภาพลัไม่ได้เลยตัวไหนครามาเติมาเช็คดิเี่โปรแกรมสาคัญเนี่ยอ่ะดูเด็ดอ่ะดูดไหนตันเน็ตไหนตเน็ตไหนตันเน็ตกูขอดูในตัเน็ตนะไหนนี่รูปภาพะกดหดูเตติงเกเ็ตติงวเราแต่ไฟมาเปิดให้ดูอไครับไม่มีไม่มีไม่มีกีออ่ะเรื่องลงดิ ตั้งแต่วนไหตั้งแต่วันไหนตั้งแต่วันไหนตั้งแต่วันไหนแหละอะมึงดูไม่เกี่ยวยเลยควายถ้ามันใช้มันใช้ได้หมดเลยหรือเรามันขี้ร้องแเนี่ยสู้ไม่ได้ขี้ร้องตัดไอ้คุยสวยได้หมดอ6 8ตัวพี่นองแต่เยอะเหลือเท่าเท่าพี่เลยไหวตัวกูได้ปะ3 2 28ไว้เดี๋ยว

อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับของผมครับของผมถ้าเกิดเขาร้องไปทั่วมันเสียเวลาทำไงครับเสียเวลาพอมหรือมันก็เปิดคลิปป่วยกูก็ามีคลิปไปแก็ต่อยกาไอ้สั่ป่วยลาดูใช่ไหมครับเฮ้ยกูพุ่งกูพุ่งเฮ้ยพุ่งเหมือนกัน มึงต้องชนะนะเว้ยอาเจ้าเออสวยมาเดียวกระจอกไอ้ตาไอ้ค้วยกระจอกไอ้น้องไอ้ตา ที่พ่อมันบอกตั้งแต่2,18 0ทันมันแหวกาให้เด็กมันเท่ามแบกที่พวกกูมีแดกกับปัญหาที่ต้องแบ่งมันแสน18,009อยู่ในวงการมันพื้นที่อันตรายอยากจะตายก็ไม่ต้องปรับตามไม่มีเวลาสัตยาายตอนมึงนั่งฟีสไตล์อยู่ในห้องจะกูจ้องจัดกันเธอเดินเข้ามาแล้วพ้องใจกับสนองที่เลือก็ไม่ต้องสับรางรักกูที่ของเพรามันรออมประจักษ์ความรู้สึกว่าไอ้น้องมันไม่ต้องหลักการกดกันจะต้องกัดกรามกูเอาแร็คเข้าไปย่อมกักทาง เกี่ยวข้องกับงานแน่นอนกูฝึกมาจนคล้องทำให้สิ่งที่ถูกต้องอยู่กับบองแล้วก็ท่องกับเรา s <S เพลงกูมันเน้นกันเฉพาะคำเดิม oh. อีกกูยังมีพี่สนที่ยังขอบมัน oh. แม่งไม่แคร์ถ้าพี่น้องจะทะเลาะก,กัน oh. มันไม่มีค่ากับพี่ของสิ่ง้องพาทำตัวให้ชินเพราะว่าในบางทีสันดานกูก็เตี้ยติดดินถ้า <Yeah. S 1> แค่มีสิ่งที่ต้องสะสางถึงคนจะด่าว่ากูเฮี้ยจริงจริง,รง yeah. ที่เหมาะมันลงเ oh. พราะมึงคงทราบกันดีบารมีและจะสีอมควัน oh. และเพราทุกคนมึงทุกตัวเพราะไม่ชอบสร้างคดีแล้วแต่หิยแต่หียคนฟังแม่งเอาแต่บอกว่าพวกกููเเเเเหหหหีี้้้ยลลือกกกกกกกิิินนนนัังจจาาตมมมมพวดชททททรร์ไ่ใคุุุๆ เก็บมาในป่าสกปรกกว่าวจะแต่งก็ไม่แดกลำข้าว